Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงคะ เมื่อวานนี้ที่โค้ชวิเคราะห์ไว้เป๊ะปังอลังเวอร์เนาะอืมกราฟก็ได้ทำการเบรกแล้วนะคะ แล้วก็ retest กลับมานะคะ อย่างที่โค้ชบอกนะคะ ถ้าเขา break ได้ retest กลับมาเท่าไหร่ก็ buy ช่ำเลยจ้า ใครได้กด buy ตามที่โค้ชว่านะ ก็ได้ไปแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย จุดนะ เออ สี่พันเจ็ดร้อย จุดนะจ๊ะนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะนะอะแล้วทีนี้มาดูเรื่องของวันนี้กันบ้างนะคะ เรื่องของโครงสร้างเมื่อวานที่วิเคราะห์ไว้มันก็เป็นไปตามคาดแล้วนะคะ เป็นไปตามคาดแล้วนำมาดูเรื่องของวันนี้บ้างเนาะ มาดูเรื่องของเนี่ยเมื่อวานที่ที่โค้ชวิเคราะห์แล้วก็ส่งให้ในห้องเห็นไหมคะอะตอนนี้นะคะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่รอคอยก็คือ อ่ารอให้กราฟย่อมานะคะ จริงๆกราฟชัดเจนแล้วนะคะว่าจะไปไหนจะขึ้นข้างบนนะ แต่รอให้กราฟย่อมาเพื่อที่จะทำโครงสร้างแล้วจะเดินทางไกลต่อไปนะคะ จุดรับที่หนึ่งนะคะ จุดรับที่หนึ่งก็คือโซนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้าร้อยหก ห้าร้อยสาม ห้าร้อยหนึ่ง หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า จุดรับที่หนึ่งนะ แต่ว่าจุดเนี้ยเป็นอาจจะเป็นจุดที่เก็บสั้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นจุด pattern นะเป็นจุด pattern นะคะ แล้วก็อีกจุดรับหนึ่งนะคะ อีกจุดรับหนึ่งก็คือโซนนี้นะคะสี่แปดแปดสี่แปดสี่สี่แปดหนึ่งแปดสองอะไรตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดรับที่สองนะคะ ที่แบบว่าถ้าสมมุติว่ากราฟเบรกเอ่อสี่เก้าเก้าลงมานะคะ ถ้ากราฟเบรกสี่เก้าเก้าลงมาอ่า retest ขึ้นไปกราฟก็จะลงมาตรงนี้นะคะ จะลงมาโซนนี้เราก็มาตั้งรับที่โซนนี้นะคะสี่สี่แปดแปดสี่สี่แปดสี่สี่สี่แปดหนึ่งอะไรตรงนี้ค่ะแปดหนึ่งแปดสองตรงนี้นะคะ อาจจะห่างนิดๆหน่อยๆถึงแปดศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือถ้านะคะถ้ากราฟแบบทะลุแปดหนึ่งมาแล้วก็ต้องมาตั้งรับโซนนี้เลยนะคะสี่สี่เจ็ดศูนย์สี่สี่หกเจ็ดนะคะ หรือสี่สี่ห้าเก้าอันนี้คือแบบโอกาสมาถึงก็น้อยนะอืมแต่ว่ามีโอกาสไม่มีนะคะมีโอกาสไม่มีนะคะ แต่สำหรับโค้ชคือ follow buy เหมือนเดิมนะคะโค้ช follow buy เลยนะ เพราะว่ากราฟเอ่อทำโครงสร้างใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหมือนสร้างบ้านนะคะใกล้เสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเป้าหมายของเขาก็คือนู่นเลยเนาะหกร้อยสี่หกร้อยยี่สิบสามอะไรไปนู่นเลยนะคะนั่นคือเป้าของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเขา retest มานะคะถ้าเขา retest มาไม่ว่าจะเป็นราคาสี่สี่เจ็ดเจ็ดอ่าแปดศูนย์อะไรตรงเนี้ยหรือหกหกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะนะคะเป็นเป็นเป็นโซน buy ทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นโซน buy ทั้งสิ้นเลยที่ตั้งรับเป็นโซนตั้งรับทั้งสิ้นเป็น buy zone นะคะ ส่วนกำไรนะคะเราก็จะเก็บทีละสามร้อยจุดนะเพื่อให้พอร์ตมันโตขึ้น หรือ เราจะ ที พี ที่ high เก่านะคะเอ่อสี่ห้าสองสี่สี่ห้าสองแปดหรือสี่ห้าสามเก้าสี่ห้าสี่หกสี่ห้าห้าสี่นะคะ อันนี้คือโซนที่หนึ่งนะคะในการ take profit หรือว่า ที พี หรือว่าเก็บกำไรนะคะ ทีนี้มาดูโซนที่สองกันบ้าง โซนที่สองก็สี่ห้าเจ็ดเก้าสี่ห้าแปดห้าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือไปที่สี่หกสองห้าก็คือราคาเดิมที่ที่ว่าเลยนะคะสี่หกสองห้านั่นเองนะคะอ่าสำหรับโค้ชก็ follow buy นะคะ follow buy นะ โอเคเนาะนะคะ ใครที่อยากเล่น sell ก็ก็เล่นได้นะ ไม่ใช่ว่าห้ามเล่นเล่นได้ แต่ว่ามันจะถึงไหมแค่นั้นเองนะ ถ้าตั้งรับมันก็จะมันก็จะดูสนุกกว่าไหม เพราะว่าเป้าหมายของกราฟมันขึ้นไปหกร้อยกว่าอยู่แล้วนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ตามที่คาด เนาะแต่เดี๋ยวเขาลงมา test ก่อน อ่าหน้าตาก็ประมาณเนี้ยค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดถึงเจ็ดศูนย์มีโอกาสที่จะเทลงมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาไม่ถึงจริงๆ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็อยู่แถวแถวแปดสิบแปดแปดสิบสี่แปดสิบเอ็ดแปดศูนย์อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ชัดเจนอยู่ในโครงสร้างของกราฟนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่อยากรู้ว่า กราฟเดินทางยังไงแบบไหนก็ หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปถึงสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มนะคะ ที่โค้ชไลฟ์แล้วก็เล่า ให้ฟังนะคะว่ากราฟเดินทางยังไงนะคะ ก็มาดูเหตุผลแล้วก็เก็บกำไรไปพร้อมกันได้นะคะ ช่วงกับช่วงเย็นนะคะนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็วิเคราะห์กันประมาณนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ